อันนี้ น่าจะได้ ส่วนอันนี้ ไม่น่าจะได้ เอ๊ะ หรือว่าได้ อ้าว สวัสดีค่ะ kru champ กำลังคิดอยู่ค่ะว่า วัตถุสองอย่างนี้ถ้าเกิดนำแม่เหล็กมาดึงดูด แล้วแม่เหล็กจะดึงดูดได้ไหม วันนี้เราไปทำกิจกรรม แม่เหล็กสามารถดึงดูดวัตถุชนิดใดได้บ้างกันค่ะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าแม่เหล็กสามารถดึงดูดวัตถุพวกนี้ได้หรือเปล่า
แผ่นตะกั่ว แผ่นทองแดง แผ่นทองเหลือง แผ่นอลูมิเนียม แผ่นเหล็ก ไม้ พลาสติก แก้ว ยาง กระดาษ
เห็นไหมคะ แม่เหล็กสามารถดึงดูดวัตถุได้เพียงแค่บางชนิดเท่านั้น เพราะอะไรน่ะล่ะคะ เพราะว่าแม่เหล็กสามารถดึงดูดวัตถุที่ทำมาจากวัสดุที่เป็นสารแม่เหล็กค่ะ ซึ่งก็ได้แก่ เหล็ก นิกเกิล แล้วก็โคบอลต์ค่ะ
แม่เหล็กจะไม่ดึงดูดไม้บรรทัดพลาสติก แต่ดึงดูดไม้บรรทัดเหล็กค่ะ แม่เหล็กจะดึงดูดทั้งตัวหนีบกระดาษและเข็มกลัดค่ะ ส่วนกรรไกรอันนี้ แม่เหล็กจะสามารถดึงดูดได้หรือเปล่าคะ แม่เหล็กจะไม่สามารถดึงดูดบริเวณด้ามเพราะทำจากพลาสติก แต่จะดึงดูดอีกด้านหนึ่งซึ่งทำมาจากเหล็ก การนำแม่เหล็กมาใช้ประโยชน์
ปัจจุบันก็มีการนำแม่เหล็กมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำประตูของตู้เย็น กล่องดินสอ ของเล่นสำหรับเด็ก ที่กันกระแทกสำหรับประตู การใช้แม่เหล็กในการดึงดูดโลหะ เพื่อคัดแยกโลหะค่ะ ที่ติดตู้เย็น รวมถึง ใช้สำหรับติดกระเป๋าแบบนี้ค่ะ แล้วถ้า kru champ เอาแม่เหล็กสองอัน มาใกล้กัน ผลมันจะเป็นยังไงคะ ครั้งหน้าเรามาหาคำตอบกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ kru champ ต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ